สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ ก็มาทันเวลาพอดี ตามกำหนดนัดหมายกันว่าเราจะเจอกันกี่โมงกี่ยามตอนเช้ามืดทุกวันนะครับหลายท่านก็ รอด้วยใจจดจ่อว่าวันนี้บุญรวีจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟัง วันนี้วันพฤหัสบดีแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตรงกับวันที่สามมีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสี่ปีฉลู วันนี้ขึ้นหัวข่าวอย่างนี้ อยากคุยเรื่องนี้ ซึ่งมันเกี่ยวพันกับการเมืองเรื่องของแตงโมเนี่ย แตงโมเนี่ย เป็นข่าวครึกโครม หลังจากตกน้ำ จะเป็นการลื่นตกเองหรือเป็นการฆาตกรรมซึ่งผู้คนสงสัยกันมาก ปรากฏว่าสื่อทุกแขนงเล่นเรื่องแตงโม เล่นเรื่องแตงโมว่า จะไปถึงไหนอะไรยังไง ตำรวจจะจับคนผิดได้ไหมหรือว่าจะเป็นการลื่นโดยอุบัติเหตุเอง ผู้คนสงสัยกันมาก ในแนวของข่าวทะลุไมค์ ผมมีข้อสังเกตครับ ว่าแตงโมไปเกี่ยวพันกับการเมืองอย่างไร แตงโมไปเกี่ยวพันกับการเมืองเมื่อตอนที่ เทพเทือก เขานัดระดมพลเป่านกหวีดไล่ นายกยิ่งลักษณ์ออกจากตำแหน่ง หนึ่งในดารา หนึ่งในดาราที่ไปร่วมขบวนการไล่ โดยเป่านกหวีด ก็คือคุณแตงโม คุณแตงโมขึ้นเวทีครับ แล้วก็สับนายกปูอย่างสาดเสียเทเสีย เรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายที่เขาเป็นสลิ่มของนายกปู เขาก็ไปขุดวิดีโออันนั้น มาออกทาง เฟซบุ๊ก ครับ ปรากฏว่าเป็นที่ฮือฮาแต่ไม่ได้เป็นข่าวมากมายนัก เรียกว่าขุดออกมาคือทำอะไรที่ไหนขุดออกมาครับ โดยการกล่าวหาว่าแตงโมเนี่ยเป็นสลิ่มของเทพเทือกเป็นสลิ่มของประยุทธ์ ผมอยากจะพูดวันนี้ไหนๆน้องก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว อโหสิกรรม มันเป็นเรื่องสำคัญของคนไทยครับ เลิก เอาคลิปวิดีโอนั้นออกเลยครับ อย่าแชร์ อย่าแชร์ สงสารน้อง สงสารน้องสงสารวิญญาณของน้อง และเธอก็เคยขอโทษแล้วครับ ว่าเป็นการเข้าใจผิด การกระทำของกลุ่มนกหวีดกกปสตอนนั้น เป็นการกระทำที่เป็นที่มาของการยึดอำนาจของพลเอกประยุทธ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นการที่ จูงเหตุ ให้ทหารมาทำการยึดอำนาจ แล้วสุเทพก็ประกาศว่าจะปฏิรูปบ้านเมืองจะปฏิรูปตำรวจปฏิรูปราชการปฏิรูปการเมือง ผู้คนเขาเห็นด้วย <coughs> ขอไปฮะของการเมืองมันเละเทะ มันเละเทะตั้งแต่ก่อนห้าแปดแล้ว สองฝ่ายตีกันเสื้อแดงกับกปสเสื้อแดงกับเสื้อเหลืองซัดกันโครมโครมโครมบ้านเมืองไม่ไปไหนมันย่ำเท้าอยู่กับที่มันถอยหลังลงคลองหมด และยิ่งยึดอำนาจ มันก็ไปกันใหญ่ นายกปูท่านเข้าใจครับ ท่านเข้าใจท่านบอกว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็คืนอำนาจให้ประชาชนไป ไม่เหมือนคนบางคนที่ไม่ยอมคืนอำนาจให้ประชาชน เพราะประชาชนมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืนเขาไปให้เขาตัดสินใจกันใหม่ให้เขาเลือกกันใหม่จะเอาใครเรื่องของเขาคืนอำนาจไป นางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะนายกตอนนั้นเขาก็คืนอำนาจให้ประชาชนไปมีการเลือกตั้งใหม่ เมื่อมีการเลือกตั้งกันขึ้นเนี่ยกลุ่มกกปสหรือกลุ่มนกหวีดก็ไปบุกหน่วยเลือกตั้ง ไปทำลายหน่วยเลือกตั้งไปขัดขวางคนที่จะมาเลือกตั้ง แล้วกลุ่มพวกนี้ก็โดนฟ้องติดคุกกันมาระนาวเลย หลายกลุ่มที่ติดคุกศาลเอาติดคุกเลยนะครับเพราะไปขัดขวางการเลือกตั้ง นี่คือพฤติกรรมหนึ่งในอดีตที่ผมเล่าย่อๆให้ฟัง เพื่อที่จะบอกว่า น้องแตงโมก็เป็นคนหนึ่งในสลิ่มกลุ่มสุเทพ แต่เหตุการณ์มันผ่านมาแล้ว มันผ่านมาแปดปีแล้วครับ ซึ่งวุฒิภาวะของคุณแตงโมก็มากขึ้นมากขึ้น แล้วก็เห็นพี่น้องประชาชนนี่ทุกข์ยาก จากการกระทำของพวกกลุ่มพวกนั้น หลายคนในกลุ่มนกหวีด สำนึกผิดครับ สำนึกผิดบอกที่ช่วงฉันทำตามเทพเทือกไปเนี่ย มันทำให้บ้านเมืองเสียหาย คุณแตงโมก็รู้ว่าทำให้บ้านเมืองเสียหายและไปบริพาท ถึงคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เธอก็ออกมาขอโทษ พอถึงวันนี้ เธอก็ประสบ ชะตากรรมในชีวิตของเธอ ก็คือได้เสียชีวิต ผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งก็เอาเอาวิดีโอเนี่ยมาออกผมก็อ่ะผมก็ฟังอยู่ ฟังอยู่แต่ก็ฟังด้วยจิตใจที่สงบนิ่งว่า อโหสิให้น้องเขา น้องเขาก็ขออโหสิไปแล้วแม้กระทั่งวิญญาณของแตงโม ก็เอาขออโหสิให้นายกปูไปแล้ว เรื่องคดีเนี่ย มันเป็นเรื่องคดีซึ่งกำลังสอบกำลังสวนกันอยู่ มันจะเป็นอุบัติเหตุหรือจะเป็นการฆาตกรรม ฉะนั้น ตำรวจเนี่ย เขาจะเชื่อเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก ไม่ใช่เรื่องของไสยศาสตร์ แต่มันมีเรื่องของไสยศาสตร์เข้ามา วันนี้ ผมจะเอาในแนวของไสยศาสตร์ ให้ท่านคิด ฟังโดยใช้วิจารณญาณนะครับ เพราะว่า เรื่องของไสยศาสตร์ หรือเรื่องของการทำนายทายทักเรื่องของการโหราศาสตร์เนี่ย มันเป็นคนละแนวกับวิทยาศาสตร์ตำรวจไปเอาตามไสยศาสตร์ไม่ได้ แต่ก็มีคนได้กระทำได้กระทำการ เรียกวิญญาณของแตงโมมาคุย เป็นร่างทรงเจ้าของถุงพิธีครับ บอกว่าแตงโมร่ำไห้วอนเพื่อนพูดความจริง ความจริงจะปรากฏไม่เกินวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์ ในขณะที่โลกโซเชียลบางส่วนมองว่าควรจะเชื่อหลักนิติวิทยาศาสตร์มากกว่าใช่ครับ ตำรวจเขาต้องไปหลักนิติวิทยาศาสตร์แน่นอน แต่เราฟังเรื่องนี้ไว้เพลินๆและ ท่านต้องฟังอย่างใช้วิจารณญาณ เจ้าของ เฟซบุ๊ก คุณจักริน หรือคุณเจ เป็นคนที่นำจดหมายใส่ถุงไปแขวนไว้ที่ท่าเรือ บอกวิธีตามหาแตงโมหรือคุณนิดา จนพบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา แล้วก็ไลฟ์สดเปิดเผยว่าวิญญาณของดาราสาวได้มาสื่อสารกับตน ใจความระบุว่า ใจความระบุว่าช่วงเวลาตีสี่ อาจารย์ตื่นและจะไปกรรมฐาน แตงโมมารอขอความช่วยเหลือ แตงโมบอกว่าอยากให้เพื่อนพูดความจริงออกไป ไม่ได้โกรธแค้นอะไร แต่เสียใจที่รักและไว้ใจ แตงโมร้องไห้ไม่หยุดตั้งแต่ตีสองถึงเกือบเช้าที่นั่งคุยกับอาจารย์ อาจารย์เจบอกว่าสงสารมาก อยากฝากบอกแฟนว่า บุญวาสนาต่อกันมันหมดลงเท่านี้ ไม่อยากให้แฟนเนี่ยติดยึดเป็นห่วงหรือรักมาก แตงโมบอกว่ามันมีเรื่องในเรือเกิดขึ้น อยากให้ออกมาพูดความจริงว่าเกิดเรื่องอะไร ถึงทำให้แตงโมไปที่ท้ายเรือ แตงโมฝากบอกว่า ถ้าฉี่จริงๆเนี่ยหรือปัสสาวะจริงๆจะไม่มีคนจับ หรือช่วยหยุดเรือให้ฉี่เลยเหรอ ท้ายเรือมันลื่นมากๆแตงโมเล่าว่าตกน้ำไม่ใช่ท่าหงายหลัง แต่เป็นลื่นลงด้านซ้าย แขนซ้ายจับราวไว้แต่ลื่นไม่ได้จมลงทันที เฮือกสุดท้ายตะโกนขอให้เพื่อนช่วย ถ้าเพื่อนช่วยจริงๆแตงโมก็อาจจะไม่ต้องตาย แตงโมเสียใจมากๆและฝากบอกเพื่อน ที่ไม่ใช่เพศหญิงสองคน คุณแม่และแฟนช่วยกันล้างมลทินให้กับคนที่เข้าใจผิด และช่วยแตงโมด้วย ช่วยเอาความจริงออกมายังไปไหนไม่ได้ เห็นทุกอย่างหลังตายไปแล้ว จำได้เห็นภาพว่าตายยังไง ความจริงปรากฏไม่เกินวันศุกร์คือวันพรุ่งนี้ ทุกอย่างจะจบสิ้น ตอนนี้ แตงโม ไม่ตอนนี้แตงโมได้เป็นนางฟ้าแล้วจะไปในที่ที่ดีๆ แต่ตอนนี้ขอร่ำลาเพื่อนๆครอบครัว ฝากเพื่อนๆว่าอาจจะมาในสภาพที่ไม่ค่อยสวยเพราะหน้าบวมนิดหน่อย ขณะที่โลกโซเชียลบางส่วนมองว่าควรเชื่อหลักนิติวิทยาศาสตร์มากกว่า นี่คือเรื่องราวของโหราศาสตร์ หรือเรื่องราวของร่างทรง ที่เอาเรื่องนี้ มาพูดและก็มา สนทนาให้ท่านตำรวจยังต้องใช้เวลาสืบสวนสอบสวนอีกนานครับ ในแง่ของนิติวิทยาศาสตร์ แต่มันก็มีเป้าหมายเป็นที่สงสัยของสังคมมากมายถึงการตายของแตงโม ผมเอาเรื่องนี้มาพูด เพราะมันไปเกี่ยวพันถึงถึงอดีตนายก ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ตอนที่ แตงโมไปร่วมกับกลุ่มกกปสหรือ กลุ่มนกหวีดอย่างที่ผมเล่าให้ฟัง แต่มันจบไปแล้วครับ อยากจะขอร้องเพียงอยากจะขอร้องอย่างเดียวว่าอโหสิกรรมให้เธอ เธอก็ขออโหสิกรรมให้นายกยิ่งลักษณ์ไปแล้ว อย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นสาระ ไหนๆเธอก็จากโลกนี้ไปแล้ว น่าสงสารเธอและน่าสงสารวิญญาณของเธอมาก ผมขอร้องและก็ขอบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่า อย่าไปทำอย่างนั้นเลย ไหนๆเธอก็จากโลกนี้ไปแล้ว เราควรจะอโหสิซึ่งกันและกันครับท่านผู้ชม ทีนี้การบ้านการเมืองตอนนี้ก็เกทับรับแหลกในขณะที่ สภาปิดสมัยสามัญ ก็มีการประชุม คณะกรรมาธิการ คณะกรรมาธิการ ผมอ่านถูกต้องครับคำว่ากรรมาธิการ นะผมมั่นใจว่าไม่ใช่กรรมาธิการ นะเขาใช้คำว่ากรรมาธิการการสะกดตามภาษาไทยใช่ไหม เขาก็จะประชุมกันเพื่อพิจารณากฎหมายที่เรียกกฎหมายลูกคือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญสองฉบับฉบับหนึ่งคือเรื่องของพรรคการเมืองฉบับหนึ่งคือการเลือกตั้งบัตรสองใบนั่นแหละ ทำไปทำมาคุณไพบูลย์นิติตะวันอยากจะได้เป็นประธาน คณะกรรมาธิการ แต่ เฉียดฉิวครับชนะกันหนึ่งคะแนนโดยสาธิตปิตุเตชะสสระยอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็อยู่ในวงการเมืองมาหลายปี ก็ไปว่ากัน ทีนี้ ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงในคนอยากจะรู้ว่า อยากจะรู้ว่าการเลือกตั้งสองใบบัตรสองใบเนี่ยมันจะออกมายังไง จะออกมายังไง โดยเฉพาะ คะแนนบัญชีรายชื่อ จากหนึ่งร้อยห้าสิบคนเมื่อตอนเลือกตั้งทั่วไปปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มันมาเหลือแค่ร้อยคนหนึ่งร้อยคน เมื่อเหลือแค่หนึ่งร้อยคนเนี่ยคนไปลงคะแนนบัตรสองใบใช่ไหมใบหนึ่งลงให้สส อีกใบหนึ่งลงให้พรรคการเมือง อย่างสมมุติว่าท่านชอบ ท่านศรัทธาบุญรวี ท่านอยากให้ผมเข้าไปโลดแล่น อยากให้ผมเข้าไปเป็นปากเป็นเสียง อยากให้โอกาสบุญรวี ท่านก็ไปลงคะแนนให้กับพรรครวมใจไทยซึ่งผมกำลังก่อตั้งสร้างร่างสร้างตัวอยู่ เพื่อจะเป็นอีกทางเลือก ในหน่วยเลือกตั้งมันจะไม่มีชื่อผมแต่มีชื่อพรรค มีแน่นอนทุกเขตทุกหน่วยเลือกตั้งท่านสามารถทำได้ ท่านสามารถทำได้เพราะพี่น้องประชาชนฟังบุญรวีทุกตำบล ทุกตำบลฮะ หลายคนดูถูกดูแคลนโอ้ยใครจะไปลงคะแนนให้มึงอย่างน้อยพี่น้องประชาชนทุกตำบล เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ตำบลเนี่ย มีคนฟังตำบลละเป็นร้อยหลายร้อย นะครับ ถ้าท่านเป็นแฟนคลับผม ท่านก็สามารถไปลงคะแนนให้พรรคได้ท่านเป็นแฟนคลับประยุทธ์ สมมุติประยุทธ์ยังเป็นแคนดิเดตนายกพลังประชารัฐท่านก็ไปลงคะแนนให้พลังประชารัฐ ก็แค่นั้นเอง ในเขตเลือกตั้งหนึ่งท่านแยกได้ท่านชอบสสคนนี้ก็ลงให้สสคนนี้ ท่านชอบพรรคนี้ท่านก็ลงให้พรรคนี้ท่านไปเลือกได้บัตรสองใบอ่ะ ได้บัตรสองใบทีนี้มันอยู่ที่ตัวหารไง เขาจะเอาอะไรไปหาร ว่าพรรคหนึ่งได้กี่คะแนนถึงจะได้สสบัญชีรายชื่อหนึ่งคน สสบัญชีรายชื่อมีร้อยคนใช่ไหม ถ้าคนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง พรรคการเมือง สี่สิบล้านคน เอาร้อยหารไป ก็จะได้สี่แสน ถ้าพรรคไหนได้คะแนนสี่แสนคะแนนคุณก็ได้สสบัญชีรายชื่อไปหนึ่งคน ถามว่าโหดไหมก็โหดพอสมควร ต้องทำคะแนนตั้งสี่แสน ถึงจะได้สสหนึ่งคน ฉะนั้นคนเขามองกันว่าพรรคเล็กเนี่ยตายหมด จะไม่ได้คะแนนถึงสี่แสน แต่ที่ผมอาสาพี่น้องประชาชนผมมั่นใจ ผมมั่นใจก็เลยถ้าเอาก็ต้องลุยลุยไฟกัน ต้องลุยกันทดลองกัน ผมมั่นใจว่าพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งยังยืนในระบอบประชาธิปไตยยังพอแบ่งคะแนนมาทางนี้บ้าง ผมก็เลยมาลุยไฟไง ก็สู้กับไฟ ก็ไม่เป็นไร ถามว่าชอบไหมบัตรสองใบผมชอบครับ ขนาดบัตรใบเดียวผมยังถูกติดถูกถีบตกน้ำมาแล้วเลย คะแนนผมได้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาเรียกคะแนนพึงมี เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เสียง แต่ประยุทธ์ เสียงปริ่มน้ำมันก็เลยเอาพวกไพบูลย์เอาพวกนู้นพวกนี้ที่คะแนนสามหมื่นกว่าแล้วก็ถีบผมตกน้ำ แต่ตอนนี้เมื่อพรรคเขาถูกยุบไปอนาคตใหม่ ผมก็มาก่อร่างสร้างตัวด้วยตัวเอง กับพรรคพวกเพื่อนฝูงก็ทำอย่างเงี้ยอย่างที่เล่าให้ฟัง ทีนี้มันจะออกยังไง จะเอาหนึ่งร้อยไปหาร ผู้มาเลือกพรรคการเมือง หรือจะเอาห้าร้อยทั้งหมดไปหารเพราะสสในสภามันมีห้าร้อยคน ตามดูกันครับ ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นไฮไลท์เป็นจุดสำคัญ ที่จะทำให้การเมือง มันจะพลิกหน้าพลิกหลังพลิกอะไรยังไงแต่ทีนี้ ทีนี้ รัฐบาลจะอยู่ยาวไม่ยาวอะ ความฝันของประยุทธ์ก็คืออยากจะอยู่ยาวเพื่อให้มันผ่านพ้นในการทำหน้าที่การประชุมเอเปก เขาทำได้ เห็นเสี่ยหนูคุยเหลือเกินว่าสองร้อยหกสิบเสียงในมือไม่มีปัญหา นะอยากให้นายกอยู่จนครบเทอมคือปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีคนเยาะเย้ย แต่การเยาะเย้ยของคนต่อหน้าสื่อ ก็มีอยู่คนเดียวที่พูด อย่างตรงไปตรงมาคือคุณธรรมนัส นักข่าวไปถามธรรมนัส ถามธรรมนัสว่าอยากจะเป็นรัฐมนตรีชุดนี้ไหม <coughs> ขออภัยครับ ธรรมนัสบอกไม่สนหรอก ประยุทธ์จะปรับคณะรัฐมนตรีก็ปรับไป แต่ธรรมนัสบอกผมจะไม่เป็นรัฐบาลไม่เป็นรัฐมนตรี ตอนนี้ขอเป็นพรรคอิสระฝ่ายค้านก็ไม่รวมไม่อยู่รัฐบาลก็ไม่อยู่ แล้วก็ เดือนนี้ ปลายปลายเดือนเขาจะประชุมใหญ่เพื่อเลือกหัวหน้าพรรค ก็เขาก็วางไว้แล้วนะเห็นไว้แล้วว่าคนจะมาเป็นหัวหน้าพรรคชื่อพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา หรือคุณธรรมนัสจะเป็นซะเอง แต่ค่อนข้างจะเป็นคุณ พลเอกวิทย์ครับ เพราะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่จะขายได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง พี่น้องประชาชนจะรู้จักไหมจะศรัทธาไหมอีกเรื่องหนึ่ง เพราะการเลือกพรรคเนี่ย เขาดูกันที่หัวหน้าพรรคว่าประชาชนรู้จักไหม ประชาชนศรัทธาไหมประชาชนให้ความหวังไหม ว่าจะนำพาพรรคนี้ อาจจะไม่ได้ถึงเป็นผู้นำรัฐบาลหรอก แต่ว่า ต้องผ่านการกลั่นกรองของพี่น้องประชาชน และที่สำคัญก็ต้องยืนเคียงข้างประชาชน นักข่าวไปถามร้อยเอกธรรมนัส การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลในการประชุมสมัยหน้าคือพฤษภาคมเนี่ยยังยืนเคียงข้างพลเอกประยุทธ์ไหม ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าเราประกาศชัดเจนว่าจะยืนอยู่ฝ่ายประชาชน รัฐมนตรีคนใดที่ถูกอภิปรายและมีหลักฐานได้ว่าทำให้บ้านเมืองเสียหาย เราจะโหวตสวนแน่นอน ดังนั้นจะพิจารณาเป็นรายกรณีไป นักข่าวถามว่าตัวเลขสองร้อยหกสิบเสียง ที่ อนุทินชาญวีรกุลได้ประกาศต่อหน้านายกว่าหนุนนายกเนี่ย ไม่รวมพรรคเศรษฐกิจไทยของธรรมนัสด้วยใช่ไหม ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าสองร้อยหกสิบเสียงเนี่ยฝันไปหรือเปล่า ผมไม่ได้ว่าใคร แต่เขาว่าไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ว่าใครแต่พูดก็พูดว่าไปแล้ว การเมืองเป็นอย่างเงี้ยออกตัวไม่ได้ว่าใครแต่จริงก็ว่ากันไปเต็มเปาเลยเตะก้นเต็มเปาเลยครับผมไม่ได้ว่าใครแต่เอาตัวเลขที่ไหนอะ เอาตัวเลขมาจากไหนใครๆก็นับมือกันได้แต่ไม่มีพรรคเศรษฐกิจไทยในสองร้อยหกสิบคนก็แล้วกันอ่า ท้าทายอย่างนี้ครับ นักข่าวถามว่าที่ย้ายออกมาอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยจะทำให้พลเอกประยุทธ์ตกที่นั่งลำบากในการอภิปรายไม่ไว้วางใจไหม ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าผมไม่ค่อยได้ใส่ใจ มองเพียงว่ารัฐบาลทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากกว่า และไม่สามารถตอบได้ว่ารัฐบาลจะอยู่ยาวถึงปีหน้าไหม เพราะในทางการเมืองไม่มีอะไรแน่นอน และตั้งแต่ออกมาจากพรรคพลังประชารัฐยังไม่ได้คุยกับพลเอกประวิตร ยังไม่ได้คุยกัน รวมถึงไม่ค่อยได้คุยกับใครด้วยในพรรคพลังประชารัฐ เพราะตอนนี้ออกพื้นที่ ไม่สนใจโควต้าในรัฐบาลชุดนี้ คุณจะปรับคณะรัฐมนตรีคุณก็ปรับไป ธรรมนัสบอกว่าเราไม่เอาตำแหน่งอะไร ไม่ได้ใส่ใจเรื่องตำแหน่งหน้าที่ในคณะรัฐบาลชุดนี้ เมื่อถามถึงแนวโน้มที่จะรับตำแหน่ง ธรรมนัสก็พูดอย่างนี้บอกไม่เอา นี่คือข่าว ใหญ่ ที่วิพากษ์วิจารณ์กันตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย ก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่มีอะไรลึกๆแต่ลึกๆเนี่ย บุญรวีจะพูดในวันพรุ่งนี้ซึ่งมันลึกสุดๆมันลึกแบบที่คนคิดไม่ถึงว่าเอ้ย มันน่าจะเป็นอย่างนี้มันน่าจะเป็นงั้นในวงการบ้านการเมือง มันมีลึกกว่านั้น ว่าใครแอบจับมือใครใครถือมีดอยู่ข้างหลังใครใครจะแทงใครใครจะสับใคร การเมืองมันเป็นการตีชิงวิ่งราวครับ ใครที่เก่งในการตีชิงวิ่งราว ก็ไปนั่งบนหอคอยงาช้างเป็นรัฐมนตรี คนที่ไม่เก่งตีชิงวิ่งราวก็มาเป็นรัฐมนโทอย่างผมอะ <laughs> ใช่ไหมเป็นรัฐมนโทก่อน เอาว่ากันไป ทีนี้ข่าวอื่น ยังไงเขาบอกว่าจะติดกันวันละห้าหมื่นถึงแสนนะไอโอไมครอนเนี่ย โอไมครอนเนี่ยจะติดกันวันละห้าหมื่นถึงแสน เพราะมันระบาดเหลือเกินระบาดหนักและติดง่ายจริงๆ และถามว่าติดไอโอไมครอนนะมีตายไหมมีไม่ใช่ไม่มี ฉะนั้นชีวิตต้องระวังอย่าประมาท การ์ดอย่าตก ช่วยรัฐบาลเขา นะจะได้ประหยัดงบประมาณโดยคนไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ได้ไม่ป่วย คนในบ้านของเราต้องดูแลให้ดี ทุกคนจะต้องเตือนกันไว้ว่าอย่าประมาทใส่หน้ากากล้างมือ วัดอุณหภูมิ แล้วระวังให้มากที่สุด มันมีสิทธิ์เดสมอเล่มีสิทธิ์ตายด้วยกันทั้งนั้น นะ วัคซีนท่านฉีดเข็มสอง แน่นอน ส่วนใหญ่ก็ภูมิต้านทานจะลดลงลดลงบางคนไปว่าเข็มสามเข็มสี่เข็มห้า ก็ ก็ยังว่าไอ้วัคซีนเนี่ย มันใช้เวลาแค่ปีเดียวในการวิจัยครับ ในการวิจัยผมถึงแนะนำไปแพทย์ทางเลือกไง นั่นก็คือเบต้ากลูแคน แล้วไม่อันตรายปลอดภัยไม่มีไม่มีแม้แต่หนึ่งรายงาน รายงานเดียวก็ไม่มีว่ามันมีผลข้างเคียงไม่มีผลข้างเคียงครับ และที่ดีที่สุดเขาสกัดจากอะไรจากยีสต์ขนมปัง แล้วบุญรวีสั่งชนิดเข้มข้นจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาบรรจุในนี้ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ผมเคยไปหิ้วจากอเมริกามาบ่อยเวลาไปอเมริกาเนี่ยหิ้วมาสามกระปุกสี่กระปุกห้ากระปุกเอามากินนะไม่ได้มาขาย ปรากฏว่าหกสิบเม็ดนะกระปุกละเท่าไหร่ สี่พัน บาท ผมบอกเฮ้ยมันของดีก็น่าสนใจก็เลยทำธุรกิจด้านนี้ ไม่หิ้วมาแล้วผมบอกว่าสั่งจากโรงงานเข้ามาเลยเป็นวัตถุดิบ และก็ใช้โรงงาน ที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ในประเทศไทย เป็นผู้บรรจุแคปซูล แล้วก็ ขออนุญาต สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็มีเครื่องหมายอย.เมื่อเอามาคุยทางรายการ ก็ต้องไปขอใบอนุญาตคอด้วยคือใบอนุญาตโฆษณา เรียบร้อยหมด เรียบร้อยหมดและที่น่าสนใจก็คืออะไรครับ ก็คือไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ยเมื่อเรารับประทานเข้าไปเนี่ย เมื่อเรารับประทานเข้าไปเนี่ย ในหน้าที่หกสิบเอ็ด ของหนังสือ คือผมเรียกตำราครับเพราะมันมัน มันอธิบายให้ผมเข้าใจเรื่องนี้อย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋ ชื่อหนังสือเล่มนี้ว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก แล้วคนที่เอามาบันทึกมาเขียนมาใส่ความเห็น เป็นอาจารย์หมอระดับนักวิจัยดีเด่น เป็นอาจารย์หมอระดับปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านชื่อว่าศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน ท่านบอกดีที่สุดในโลกเบต้ากลูแคน แล้วผมไม่เชื่อหมอเลยไปเชื่อใครล่ะเพราะมันมีผลการวิจัยที่ชัดเจนท่านผู้ชม ผลการวิจัยที่ชัดเจนซึ่งมันสามารถจะบอกได้ ถึงความเป็นมาของเบต้ากลูแคนอย่างในหน้าที่หกสิบเอ็ด ในหน้าที่หกสิบเอ็ดเนี่ยท่านผู้ชม โดยสรุปการทำหน้าที่ของเบต้าหนึ่งสามดีกลูแคนกลูแคนก็มันไปกระตุ้นให้เซลล์ภูมิคุ้มกันซึ่งนักวิทยาศาสตร์รู้จักกันดีคือหนึ่งเม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่ไมโครฟาจสองเม็ดเลือดขาวชนิดก้อนหรือนิวโตรฟินเนี่ย และก็มันไปสร้างอะไรอย่างที่ผมเล่าให้ฟังมันไปสร้าง เซลล์เพชฌฆาตธรรมชาติครับ เซลล์เพชฌฆาตธรรมชาติภาษาอังกฤษเขาเรียก natural killer cell ไอ้เซลล์เพชฌฆาตธรรมชาติเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรค โดยไม่จำเป็นต้องเคยเห็นมาก่อน และไม่เฉพาะเจาะจงเชื้อโรคตัวใดตัวหนึ่ง คือมันทำลายแบบไม่เลือก ถ้าไม่มี ดี เอ็น เอ เหมือนกัน เชื้อโรคผู้นี้ เชื้อโรคพวกนี้คือผู้บุกรุก ฉะนั้นอะไรที่มันแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายมันฆ่าทิ้ง ที่เป็นเชื้อโรคมันฆ่าทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสลาปรสิต และคุณสมบัติของเบต้ากลูแคนในทางวิชาการ เขาใช้คำนี้ครับ เขาใช้คำว่า ป้องกันและรักษา แต่ในบ้านเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะขออนุญาต เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรืออาหารเสริม คือป้องกัน ผมว่ามันก็ดีนะอย่างน้อยสร้างภูมิต้านทาน อย่างน้อยผลงานทางวิชาการ ที่เขาได้ทำการวิจัยกันมาเป็นสิบปีเนี่ยอย่างเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นมหาลัยที่สอนคณะแพทย์ก็มีมหาลัยเบเลอร์มหาลัยวอชิงตันมหาลัยทูเลนในอเมริกามหาลัยในออสเตรเลียหรือในยุโรป เรื่องของเบต้ากลูแคนมันเป็นเรื่องฮือฮามันเพิ่งเข้ามาในบ้านเราประมาณสักสิบปี ผู้คนยังไม่รู้จักครับยังรู้จักน้อย ยังรู้จักน้อย มันเป็นสารมหัศจรรย์ที่กระตุ้นระบบภูมิต้านทานของร่างกายครับ และ และ โรคติดเชื้อจากจุลชีพต่างๆโรคลาไวรัสปรสิตอะไรก็แล้วแต่ นะและยังมีโรคอะไรหลายอย่างนะที่ที่ที่เบต้ากลูแคนมัน มันช่วยเหลือท่านได้เอางี้ก็แล้วกันเอาทีนี้ ก็ปิดท้ายด้วยหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างบอกซะหน่อย สองหมายเลขโทรศัพท์ไปคุยเจ้าหน้าที่เขาได้หรือว่าใครที่เป็นแฟนประจำเป็น เอฟ ซี ประจำเป็นสมาชิกที่รับประทานกันอยู่ก็สั่งต่อถ้าสั่งไปแล้วไม่มีการตอบรับอะไรลองลอง add ใหม่นะครับ add ไลน์ใหม่บางทีมันก็มันขาดไปบ้างอะไรไปบ้างเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยบุญรวียิงไว้ไม่ขายของไงวะมีบ่นมาไม่ขายของไงติดต่อไปสองวันแล้วไม่ได้ตอบรับคือเขาบางทีเขาไม่รู้จริงๆก็โทรศัพท์เข้าไปหรือว่าทั้งสองเบอร์ add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์ครับท่านผู้ชม แล้วตอนนี้โปรโมชั่นยังมีเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมคือซื้อสี่ ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด ซึ่งท่าน ได้กำไรเยอะครับได้กำไรเยอะ ถ้าไปท่านเดินทางไปซื้อต่างประเทศยังซื้อไม่ได้เลยเอางี้ก็แล้วกัน จากนั้นเรื่องราววันนี้ที่เอามาเล่า ท่านเข้าใจนะครับ ฟังด้วยวิจารณญาณ ฟังด้วยวิจารณญาณ เรื่องของวิญญาณแตงโม เพราะว่าคนไทยเราเป็นอย่างนี้วัฒนธรรมไทยแต่ก็ฟังด้วยวิจารณญาณแต่เอามาผูกเรื่องการเมืองเพราะ แตงโมไปเกี่ยวพันกับนายกปู ตอนที่ไปร่วมขบวนการนกหวีดกกปสกับเทพเทือก แล้วก็พาดพิงถึงนายกปู อโหสิซึ่งกันและกันครับเธอได้จากโลกนี้ไปแล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณของเธอไปสู่สุคติในสัมปรายภพ ได้ข่าวว่า ไปเป็นนางฟ้าแล้วครับ อ่ะลาไปก่อนครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ